เอ้ย เอ้ย
<laughs> หาอะไรในกระเป๋า
เอ้ย ว้า ไปกินต้นไม้ไป
โอ้ย นางอ่อนอ่ะนางอ่อน
โอ้ บ่เงินว่าไปนั่งได้เพิ่นแล้วก็เอาอันนี้มาสวนเอาเบ้อ
นางอ่อนโอ้ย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  ผมรักพ่อนะคะผมรักพ่อนะมิงวะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยรักกันมาก
โอ้ยคือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่าตามติดชีวิตมิ่งมงคล ดีใจดีใจดีใจครับดีใจ ผมจะได้ออกปวนแล้วเร็วๆหน่อยพ่อ เร็วๆหน่อยพ่อมาปล่อยผมหน่อยพ่อ <laughs> ดีใจครับดีใจเอ้ยดีใจมากเลย จะได้ออกปวนแล้ว ขอบคุณยางรถนะครับขอบคุณยางรถจากคุณแม่เก๋ออร่านะครับ เพื่อนรักลูกชายคุณแม่ จัดมา3 วง <laughs> 3 วงหรือ4 วงก่อน แล้วก็เอาเข้าไปเนี่ยจะเอาออกได้ไหมนี่เอามาดูค่ะแม่แม่ มาดูกันค่ะ ออกได้เฉยเลยนะคะ
เอาใครมา เฮ้ย มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
เสียงใครมา
จำเสียงจำเสียงเลยดิพ่อ
มิ่ง มิ่งพ่ออ้วนมามิ่ง
รถไปสอบมาก กำลังค่าเหรียญอยู่
มิ่งพ่ออ้วนมามิ่ง พ่ออ้วนมาแล้วอู้ได้ของโปรดมาให้ด้วย
ใครมา
อู้กันเร็ว ทักทายเร็ว ทักทายเร็ว <laughs> คุณแม่บอกของโปรดมาแล้วคุณแม่ว่า ของโปรดมาแล้ว
อ้าว นิ่งงงเลย เดี๋ยวมาเอารถผมไปพ่อ บ่ให้ บ่ให้ เฮ้ยหน้าตามันเลยครับ
เอาไปผมทำไม
ถอยเข้ามาว่ะ โอ้ยเลย ไปข้างในคุณ
กินยาเนี่ยโอ้ยกินได้ยาแล้ว
กินไหมเนี่ย
อันนี้เอา
กินได้อะไร กินอะไร
ฮัลโหล ยัง
เจ็บปะ ฮะ เจ็บปะ
ได้ไม้มากินอร่อยเลย
นี่แม่ข้ามบ่
ได้ไม้มากินอร่อยเลย
เขาอะไรวะเปล่า
ฝุ่นซื้อ ฝุ่นเข่าตา
คุณแม่กินคุณแม่ไม่เห็นเหยียบเลยมิ่ง
คุณแม่เพิ่นมีแห้งดึงเด้มิ่งเพิ่นบ่มีแห้งดึง สู้
ทำท่าเหยียบด้วยนะคะ
มันว่าหยังคือสิกินไม้คือกันบ่ คือจังคนแบบจับจุกมันไปมัดไว้แหม มัดผมแหมเฮียมันแหม โอ้ยเสียบสักเบิ่ง
เห็นอยู่เช็คไอ้
ถึกใจแฮง เฮ้ยเห็นหน้าตาแบบฟินๆน่ะ
โอเคขี่เจอโอ้ไม่รถคนบ้านเนาะ
แซ่บปะ ฮะ
เป็นไง
กินน้ำผมบ่พ่อ กินน้ำผมบ่
โอ้โห เออ เออ เหี้ย เออ โอ้ย คุณ
พักเป็นผู้บัว
ไป เพื่อนจะมาเออเนี่ยก็ไปบอกไกลๆเนี่ยไปเดี๋ยวมันมีคนกิน
อย่ามาอยู่ใกล้ผมกำลังกินอยู่ มานั่งยังอยู่นี่
บ่
มิ่งว่า ไปเลยพ่อไปเลยไปเลยผมกินใบไม้อยู่
บ่ บ่ เอ้ย ว่าเลย
<laughs>
เอา เอากวนใส่ มา มา
นี่ต้นนึงของน้องเลย
มา
เขาจะดำคนเขาจะ
เออ นั่งลง นั่งลง
น้อง
นั่งลงดิ
อาจจะบาดสบ้าพ่อเปานี่อาจจะบาดสบ้า
นั่งลง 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 เอาเราเป็นอย่างที่ต้องเอามากินเกี้ยข่อยเดี๋ยววะ เอา คุณแม่ถ้าคุณนี่ก็ไป กินแล้วก็ไป
ยินกินข้างพ่อเปานะใช่ไหม ไม่ใช่อะไรหรอกพ่อเปาเขาจะเอายางรถเขา
หวังหรอ
เขาจะเอาเพื่อนรักเขา
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หนูหาอะไรในกระเป๋าเหรอมิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
หาอะไรในกระเป๋า
เฮ้ย ว้า ไปกินต้นไม้ไป เอานั่งลงกันนั่งลงดิ นั่งลงดินั่งลงไปเปลี่ยนลง
มีอะไรนมแพะเหรอ
แมน
โอ้
ไปเปลี่ยนลงกันนั่งลง
<laughs> นมแพะนะคะเออ
เฮ้ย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 
วนไปเอานมแพะค่ะ
โอ้บอกอ้วน
สงสัยได้กลิ่นแน่ๆเลย
ไปกินต้นไม้ไป นั่งลงอีนี่ นั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงดิ
โอ้นั่งยางนั่ง โอ้ย
โอ้
นั่งอ่อนอ่ะนั่งอ่อน
เบิ่ง บ่งอื่นมีบ่ไปนั่งเด้เบิ่งแล้วก็เอาอันนี้มันหนุนเอาเบิ่ง
นั่งอ่อนโอ้ ยโอ้ย ผมรักพ่อนะคะผมรักพ่อนะมิ่งมา
โอ้ยเนาะ โอ้ยคือเบียดกันโอ้ไปอย่าไป
โอ้ยรักกันมากเลย โอ้ยเนาะ
เอา
รู้จักอ้อนเนาะมิ่งเนาะ
มาอ้วนขอกินนมเม็ดซื่อๆดอกนมเม็ดเบิดกันไรค่ะ ไป ไป ไป
ดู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 
เออ
<laughs>
โอ้ เบิ่งเบิ่ง นมเบิดแล้วก็ไป แม่นบ่ เสียงน้ำ
อ่ะยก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 มือขึ้นเร็ว
เสียงก่อน อร่อยไหม
ยกมือขึ้น
อร่อยไหมเสียงด้วย
ยกมือขึ้นสวัสดีครับก่อน
ขอเสียงด้วยอร่อยไหมอร่อยไหมครับ อร่อยไหมเสียงอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมครับเสียงก่อนอร่อยไหม
<laughs>
อร่อยไหม
อ่ะขอเสียงหน่อยเร็วขอเสียงหน่อย
โอ้ดันเขาแห้งแห้งโอ้ตะกี้นี่พูดหน่อยพูดหน่อย
<laughs>
เฮ้ย
เบียดเบียดเบียดพ่อเปาออกจากเพื่อนรักนะคะ
บัวให้นางน้ำเนี่ยให้นางน้ำเนี่ย ให้นางน้ำเนี่ย หืม เอาเพียโอ้ย
โอ้ยผู้ขาวเลยโต
เอ้ยฮะ เอ้ย
อ่อนอ่อนอ่อน
เอามาพี่ เอาไปก้นหลุม
มิ่งพี่ตู้อยู่ในบ้านมิ่งอ่ะ พี่ตู้อยู่ในบ้านมิ่งอ่ะ
เอ้ย บัวพอแล้ว
ครับสวัสดีครับ
เบิ้งขี้ดินมันไหลเต็มข่อยเลยว่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่
คืออยากโตสร้างเนี่ย คุณไหม
FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะคะ
เอ้ย ไป พุ่นไปกินน้ำพวนพุ่น
เข้ามารับชมก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ
เฮ้ย
ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ
เอาครับด้วยครับดิครับ
คลิปนี้กล่าวคำว่า
แล้วละ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครับดิ เออ